สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บผักหนอกเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบเด้อ มื้อนี้บรรยากาศดี บ่มีแดดเลย คนมาเก็บซอย เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นผักหนอก รู้จักบ่จ้าผักหนอก เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว คนนำบ้านเขาเจ้ามักกิน นี่ ต้นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ ต้นแบบนี้จ้ะ ต้นจั่งซี้มันจะเป็นต้นอ่อน ถ้าต้นแก่มันจะมีเครือแล้ว ต้นแก่ อันนี้คนจะนิยมกินกับป่นกับลาบ กับแจ่ว แซ่บจ้ะ นี่ เก็บได้ใกล้เต็มตาแล้ว เพิ่นก็สิเอาไปล้าง ล้างทำความสะอาด เอาฟางออก เอาเศษพวกแบบเนี้ยออก ผู้เฒ่ามักกินจ้ะ นี่ เก็บกินก็แซ่บ เก็บขายก็ได้กำไรเด้อจ้ะ บ่ต้องลงทุนอิหยังเลย ต้นอ่อนๆ เลย นี่จ้ะ ต้นอ่อนๆ นี่จ้ะ มันก็จะอยู่ห่างๆ กันแบบนี้ นี่ เราก็จะเปิดฟางออก เวลาเราจะเก็บ เราก็จะเปิดฟางออกแบบนี้ แล้วก็เก็บ มันจะอยู่ห่างๆ กันดอกจ้ะ นี่จ้ะ แล้วมันเริ่มแก่มันก็จะมีเครือออกมาแบบนี้ แต่จั่งซี้ก็ยังแซ่บอยู่ งามค่ะ อ่อนๆ เลย นี่ อยู่นำป่าเฟืองจ้ะ อยู่นำป่าข้าว
มีดเข้ามือ
เอ้า คือได้มีมีด นี่จ้ะ สิพาไปเบิ่ง คนมาเก็บนำว่าเพิ่นเก็บได้หลายปานใดแล้ว เบิ่ง เบิ่งต้นนี้บักงาม นี่จ้ะ โอ้ อ๋อ เก็บผู้เดียวคือเก็บได้หลายแท้ เอ้า เพิ่นเอามีดไปนำอยู่ตอนนี้วานบ่
เหยียบของเขาเบิดเนาะ
ใส่ยกให้เบิ่งเด้อ ตัดตีนพร้อมติ
แม่น
ใส่เบิ่งดูมันงาม นี่ ยังงามเลย มือก็สีดำๆ แน่เด้อจ้ะ มาอยู่บ้าน มาอยู่ไฮ่อยู่นา มันก็จะมือดำ ล้างจั่งใดก็บ่สะอาดคืออยู่ในเมือง แต่ว่าความสุขมันก็ต่างกันเนาะจ้ะ เต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าเลยจ้า มื้อนี้กะ มื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะจ้ะ เพราะว่าจะกลับบ้านแล้ว ได้หลายแล้ว ได้เต็มตาแล้ว ได้เต็มตาแล้ว ได้ถุง ได้เป็นถุงพร้อม เบิ่งบรรยากาศ ไฮ่นาเฮานี่ล่ะจ้ะ มันก็เกิดขึ้นเอง มันก็สิอยู่นำหญ้า นำเฟียงสิจ้ะ นี่ แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ